สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูแอมอีกแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูแอมอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะสำหรับนักเรียนชั้นป .4 ถึงป .6 โรงเรียนหินกองพิบูลอนุสรณ์นะคะสำหรับวันนี้ คุณครูมีกิจกรรมดีๆมาแนะนำค่ะ ในสัปดาห์วิทยาศาสตร์นะคะ วันที่ 18 สิงหาคมของทุกๆปี เป็นวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ ทางโรงเรียนก็ได้มีการจัดกิจกรรมดีๆให้กับเด็กๆนะคะ โดยอย่างแรกนะคะ อย่างที่ 1 มีการประกวดวาดภาพระบายสีในหัวข้อวิทยาศาสตร์รอบตัวนะคะ และอย่างที่ 2 มีการประกวด การจัดทำคลิปวิดีโอการทดลองทางวิทยาศาสตร์นะคะ ซึ่งวันนี้คุณครูก็มีคลิปวิดีโอตัวอย่างการทดลองทางวิทยาศาสตร์มาให้เด็กๆดูนะคะ เด็กๆอย่าลืมในการจัดทำคลิปวิดีโอจะต้องประกอบไปด้วย 1. ชื่อเรื่องนะคะ ชื่อเรื่องการทดลอง ชื่อเรื่องการทดลองเราจะทดลองเรื่องอะไรนะคะ 2. อุปกรณ์การทดลองนะคะ ให้เด็กๆอธิบายอุปกรณ์การทดลองมานะคะ และ 3. การดำเนินการทดลองนะคะ และ 4 สุดท้ายก็คือการสรุปผลการทดลองค่ะ
เราไปดูตัวอย่างคลิปการทดลองกันได้เลยค่ะ การทดลองวิทยาศาสตร์ เรื่องการแยกของเหลว 3 ชนิด สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทดลองกันเรื่องการแยกของเหลว 3 ชนิดนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะประกอบไปด้วย อย่างแรกนะคะ น้ำผึ้งนะคะ อย่างที่สองน้ำเปล่า แล้วก็คุณครูใส่สีผสมอาหารเข้าไปซึ่งเป็นสีเขียว สีผสมอาหารใส่เข้าไปเพื่อให้เห็นลำดับการ เกิดชั้นได้ดีนะคะ แล้วก็อย่างสุดท้ายก็คือของเหลวอย่างสุดท้ายก็คือน้ำมันนะคะ ซึ่งคุณครูจะใช้ของเหลว3ชนิดนี้เนี่ยเทใส่ลงไปในแก้วโปร่งใสนะคะ เพื่อให้เห็นถึงว่าน้ำชนิดไหน น้ำผึ้ง น้ำเปล่าผสมสีและน้ำมันชนิดไหนจะอยู่ชั้นไหนนะคะ เด็กๆไปดูกันได้เลยนะคะ ซึ่งอย่างแรกเราจะเท น้ำผึ้งลงไปก่อนนะคะคุณครูจะเทน้ำผึ้ง นี่นะคะคุณครูเทน้ำผึ้งลงไปในแก้วแล้วนะคะ น้ำผึ้งก็จะมีลักษณะสีเป็นอย่างนี้ต่อไปเราจะเท น้ำที่เราผสมสีผสมอาหารไปนะคะ เทลงไปเลย ตอนนี้สีผสมอาหารน้ำที่เป็นสีผสมอาหารกับน้ำผึ้งคุณครูเทเข้าไปด้วยกันแล้วผลปรากฏว่าอะไรอยู่ข้างใต้ เด็กๆเห็นไหมน้ำผึ้งจะอยู่ข้างใต้นะคะ ต่อไปอย่างสุดท้ายคุณครูจะเทน้ำมันลงไปนะคะ ตอนนี้น้ำมันกับ สีผสมอาหารและน้ำผึ้ง อยู่ในแก้วชนิดเดียวกันนะคะผลจะเห็นว่าน้ำผึ้งจะอยู่ข้างใต้โดยไม่กระดิกไปที่ไหนเลยอย่างที่สองเป็น น้ำที่ผสมสีผสมอาหารที่เป็นสีเขียวและ ด้านบนสุดจะเป็นน้ำมันนะคะ เดี๋ยวคุณครูลองเขย่าสิ ลองเขย่า เห็นไหมผลปรากฏว่าต่อให้เราเขย่าสารเขย่าน้ำทั้ง3ชนิดนะคะผลก็ยังเหมือนเดิมคือน้ำผึ้งจะอยู่ข้างใต้สุดแล้วก็ชั้นที่2จะเป็นน้ำเปล่าที่เราผสมสีผสมอาหารและชั้นที่3ก็จะเป็น น้ำมันนะคะ เด็กๆรู้ไหมว่าทำไมถึงเกิดเป็น แบบนี้นะคะทำไมมันถึงเป็นชั้นได้แบบนี้เดี๋ยวเราไปดูในช่วงผลการทดลองกันค่ะ
สรุปผลการทดลองการแยกของเหลวทั้ง 3 ชนิดนะคะ ผลปรากฏว่าน้ำผึ้งอยู่ใต้แก้วสุดรอบต่อมาจะเป็นน้ำเปล่าที่ใส่สีผสมอาหารและน้ำมันพืชอยู่บนสุดนะคะ ผลที่เป็นเช่นนี้คือของเหลวแต่ละชนิดมีความหนาแน่นไม่เท่ากัน โดยเรียงลำดับความหนาแน่นจากมากไปน้อยได้แก่น้ำผึ้ง น้ำเปล่าและน้ำมันพืช ดังนั้นของเหลวที่มีความหนาแน่นมากที่สุด จึงอยู่ใต้สุดของแก้วตามลำดับค่ะ ตัวอย่างการทดลองวิทยาศาสตร์เรื่องที่2นะคะ เรื่องไข่จม ไข่ลอย จะเป็นยังไง ไปติดตามชมได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ มาพบกับน้องยากิอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาทำการทดลองไข่จมไข่ลอยนะคะอุปกรณ์ก็มีน้ำค่ะ แก้ว2ใบค่ะ ไข่ไก่2ฟองค่ะ และก็เกลือค่ะ ตอนแรกค่ะ ให้เราเทน้ำ2แก้วให้เท่ากันค่ะ
แล้วก็น
และ ก็นำช้อน
ำช้อนใ
แล้วก็ตัก
ส่เกลือลงในแก้วใบที่สองประมาณ5ช้อน
แล้วก็ใส่
ใส่เกลือลงไปในแก้วใบที่สองประมาณ5ช้อนใส่นับ1 2 3 4 5แล้วคนให้เกลือละลาย
แล้วก็คนให้เกลือละลายนะคะ
คนแรงๆลูก คนแรงๆคนแรงๆเลยให้เกลือละลาย ละลายหรือยังคะ
ละลายแล้วค่ะ
พอเกลือละลายแล้วเราจะนำไข่ไก่เพื่อทำการทดลองไข่จมไข่ลอยนะคะยุกิหั่นแก้วให้เห็นด้านนี้
ด้านนี้ไม่ต้องใส่นะคะ
ด้านนี้เป็นแก้วแก้วนี้เป็นแก้วที่ใส่ ไอ้แก้วนี้เป็นแก้วที่ใส่น้ำเปล่าธรรมดาแก้วนี้เป็นแก้วที่ใส่
ที่ใส่เกลือค่ะ
เกลือ ทีนี้ยูกินำไข่ไก่ใส่ลงไปในแก้วพร้อมกันลูกสองมือใส่พร้อมกัน ใส่ลงไปเลย ผลปรากฏว่าเป็นยังไง
อันนี้ลอยค่ะก็อันนี้จมค่ะ
แก้วที่ใส่เกลือไข่ไก่จะลอยขึ้นมานะคะส่วนแก้วที่ไม่ได้ใส่เกลือไข่ไก่จมนะคะเดี๋ยวไปฟังสรุปผลการทดลองกับคุณครูแอมอีกรอบนึงนะคะ
บ๊ายบายค่ะ
จากการทดลองไข่จมไข่ลอยนะคะเราสามารถสรุปได้ว่าในแก้วใบที่เราใส่น้ำเปล่าผลปรากฏว่าไข่จมเป็นเพราะว่าความหนาแน่นของไข่ไก่มีมากกว่าความหนาแน่นของน้ำจึงไม่สามารถพยุงไข่ไก่ให้ลอยขึ้นมาได้ค่ะ ส่วนแก้วใบที่ไข่ไก่ลอยขึ้นมานะคะเราใส่เกลือลงไปในน้ำไข่ไก่จะลอยสูงขึ้นจากก้นของแก้วเนื่องจากน้ำเกลือมีความเข้มข้นมากกว่าหรืออีกนัยหนึ่งก็คือมีความหนาแน่นมากกว่าน้ำธรรมดาไข่ไก่ที่มีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำเกลือจึงสามารถลอยขึ้นได้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับคลิปวิดีโอการทดลองนะคะ ซึ่งเป็นตัวอย่างที่คุณครูจัดทำขึ้น เด็กๆจะทำตามครูแอมก็ได้ หรือเด็กๆจะไปหาค้นคว้าหาความรู้ที่อื่นแล้วทำเป็นคลิปการทดลองของเด็กๆก็ได้นะคะ โดยความยาวจะอยู่ที่ประมาณ 3-5 นาทีนะคะ แล้วก็ส่งคลิปเข้ามานะคะ เด็กๆส่งกันมาเยอะๆนะคะ คุณครูรอให้รางวัลเด็กๆอยู่ค่ะสำหรับวันนี้คุณครูแอมลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีได้นะคะ บ๊ายบาย